มาร่วมยินดีกับธุรกิจใหม่ของพี่
นี้เปิดตัวแล้ว
ครับก็อันนี้ถามก๊อฟหรือถาม
กอล์ฟ
เอาเขาถามขวัญ
ขวัญครับ อ๋อถามขวัญครับ
Lady first Lady first
ขอโทษครับ
ก็คือดีใจมากค่ะที่แบบพี่กอล์ฟได้มีวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าขวัญอยู่กับพี่กอล์ฟตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มเริ่มแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ขวัญเรียนรู้ถึงเอ่อธุรกิจที่พี่กอล์ฟทำเกี่ยวกับ import export อะไรเงี้ยหลายอย่างเยอะมากเพราะว่า N S อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่อะค่ะที่พี่กอล์ฟ import เข้ามา ซึ่งมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆว่าฮะตัวนี้มันคืออะไรอะงงคือยังไม่มีใครทำอะไรอย่างเงี้ยพี่กอล์ฟเขาก็พยายามจะคัดสิ่งที่มันแปลกใหม่เหมือนอย่างที่ตรงกับที่พี่กอล์ฟชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาอยู่ในอยู่ใน packaging อยู่ใน product ของพี่กอล์ฟซึ่งพี่กอล์ฟก็ออกแบบแบบ packaging อย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบเองออกแบบนานมากพอทำเสร็จแก้เหมือนจะ final แล้วก็ลบเอาใหม่แก้ใหม่รื้อใหม่อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็คลิปวิดีโอที่พี่กอล์ฟทำข้างบนนี้ก็คือ เพิ่ง final เมื่อวานนี้เองค่ะ <laughs> ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นความพิเศษตรงไหนฮะ
ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ <laughs> นี่กล่องนี่กล่องคือมันเป็นเอ่อ luminescence โปรตีนใยแมงมุมครับก็คือว่าเรา luminescence เนี่ยคือมันเป็นตัวที่เวลาทาแล้วแบบว่าเอ่อ ปกปิดรอยหมองคล้ำบนหน้าแล้วทำให้หน้าสว่างด้วยแต่ที่สำคัญคือมันเป็นแบบ แมงมุมอ่ะคือก๊อฟชอบอยู่แล้วแล้วมันมีความแบบว่าเอ่อเอาเอา import มาจากเอ่อเยอรมันซึ่งมันสามารถแบบป้องกันแบคทีเรียอะไรต่างๆคนผิวแพ้ง่ายใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าพี่กอล์ฟไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่กอล์ฟทำทุกอย่างมาอยู่ในนี้อยู่แล้วค่ะ
ในนี้ก็อ่านได้ คือมันที่สำคัญคือไม่เหมือนใครคือกัน blue light เวลาคนเราเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมพวกแสง blue light จากโทรศัพท์หรือพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยทีวีเนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยเคลือบหน้ากันพวกนี้เราก็จะไม่หน้าเหี่ยวหน้าแก่ครับ
เรียกว่าขวัญเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเริ่มทำ
เสมอมาครับ
หลายคนก็อยากจะรู้หลายคนก็สงสัยเรื่องงบประมาณที่ใช้ในการทำ
โอ้ยเยอะค่ะ
ก็
ตอนแรกพี่กอล์ฟวางไว้ ตอนแรกพี่กอล์ฟวางไว้แค่ครึ่งเดียวค่ะ พอหลังๆก็แบบขยายขยายออกมาเรื่อยๆหนูก็บอกพี่กอล์ฟพี่กอล์ฟจะไหวเหรอ เอาเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำอะไรเงี้ย
คือคือก็แค่มองว่าเวลาเราทำอะไรเราทำให้สุดแล้วก็เอออย่าอย่าทำ product ปล่อยออกไปให้คนใช้แล้วมันง่อยๆอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเอ่อผู้ใช้หรือคนผู้บริโภคเราเองเคยเป็นผู้บริโภคเรารู้ว่าถ้าเราได้ product ที่มาแล้วแบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะทำไมแบบมันมันหน้าตาอย่างนี้ขอคุณภาพ ไม่ดีแบบเนี้ยเราจะรู้สึกแย่เพราะฉะนั้นก็อยากใส่เต็ม max ให้มันดีที่สุด
เต็มไปค่ะ
กับ เต็มไปซึ่งไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับอ่าเป็น product ด้าน cosmetic กับ skincare ชิ้นแรกก็รู้สึกว่าก๊อฟทุ่มสุดตัวเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดและแปลกใหม่ที่สุดอะไรเงี้ยครับก็
กี่หลักอะกอบ
อย่างน้องมาช่วยขนาดนี้นี่ไม่ได้ชวนเป็น
กี่หลัก
เออกีฬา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 
กี่หลักกี่หลักก่อนกี่หลักก่อน
คะ
<laughs> หลายหลัก
เท่าไหร่เท่าไหร่กีฬา
กี่กี่หลัก
หลายหลักนะครับเออ
เอ อ
แปด
แปด
เป็นถึงแปดหลักไหม
แปดคือสิบล้าน
ถึง
หลักสิบล้านอ่ะสิบล้าน
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
อ่ะสิบล้านถึงไหม
เออ
เกือบค่ะเกือบ
เอาว่าหลายหลักแล้วกันครับ
อันนี้เราไม่ได้ชวนน้องขวัญมาเป็นหุ้นส่
ไม่ไม่คือขวัญเองทำยูซี่ของน้องอยู่แล้วก็ก็ทำของกอล์ฟเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่พี่ก๊อฟทำมาหนูก็เป็นเจ้าของอยู่ดีอะค่ะ
ซอซอ
โอ๊ยพูดอย่างนี้ได้ไงนะ
เอาประกาศตัวแล้วประกาศตัวแล้วคะดูแลเงิน
นักเงินเก็บหมดเงินเงินพี่ก๊อฟก็เหมือนเงินหนู เงินหนูคือเงินหนู
เข้าใจแล้วครับว่าการเสียสละคืออะไร
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
อ๋อก็ต้องยอมยอมอยู่แล้วครับ
ที่ออกออกตัวนี้คือหยอดให้เขามาขอหรือเปล่า
ไม่ค่ะคือตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานก่อนเนอะตั้งใจ
ผมอยากจะขอจะใจจะขาดอยู่แล้วครับ
แล้วทำไมไม่ขออะไรติดอะไร
แต่ว่า คือก๊อฟเองก็อยากให้ทุกอย่างพร้อมอย่างที่ก๊อฟเคยบอกว่าถ้า ถ้าทุกอย่างพร้อมเนี่ยแล้วก๊อฟอยากจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเนี่ยก๊อฟก็ต้องก็ต้องมั่นมีความมั่นคงพอก๊อฟก็อยากอะก็ก็สู้เต็มที่แล้วก็พยายามเต็มที่อะครับ
นี่เราลุยลุย
นั่น
ธุรกิจตัวนี้ถ้าแบบธุรกิจประสบความสำเร็จก็ไม่แน่ใช่ไหมคะ
งานหนักเยอะ
ก็ช่วยกันซื้อดิครับ
แบบถ้าแบบ
เราลุยงานหนักอันนี้คือเตรียมเงินไปขอน้องเลยใช่ไหม
ก็เตรียมสำหรับอนาคตทั้งตัวเองด้วยทั้งเรื่องชีวิตด้วยหลายๆอย่างอะครับอืม
คือพี่กอฟเขาก็ดูแลดูแลครอบครัวของพี่กอฟด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ป๊าป๊ามามาก็
ครับคือก็ไม่ได้ทำอันนี้คือก็ไม่ได้ทำอันนี้อย่างเดียวครับคือก็ช่วยที่บ้านด้วย
ก็โตอีกระดับหนึ่งแล้วเนาะ ทำหลายอย่าง
ช่วยคุณพ่อทำเรื่องธุรกิจเครื่องหนังด้วยครับแล้วก็เอ่อ อ่านั่นแหละครับก็มีช่วยยูซี่ด้วยครับ
เออแต่เขาแซวบอกว่าธุรกิจตัวนี้คือพี่กอล์ฟทำเพื่อที่จะเก็บเงินแต่งงานอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ด้วย
ก็คือทุกๆคนนะทำธุรกิจมันก็ต้องการมองถึงอนาคตที่มั่นคงอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ว่าเราเราต้องทำธุรกิจอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราสนุกกับมันเราชอบมันเรารักมันไม่ใช่แค่สักว่าอยากจะทำเพื่อเอาตังค์อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าในเมื่อเราทำไปแล้วเราได้เงินมาเราต้องมีความสุขด้วยผู้บริโภคต้องได้มีความสุขเท่ากับที่เรามีความสุขเพราะฉะนั้นก็ก๊อฟก็เลยทำเป็นแบบเน็ตออกมาอะไรเงี้ยครับอืม
มีเปิดบัญชีแยกเพื่ออนาคตยังคะก๊อฟ
เอ่อคือตอนนี้ก็หลายบัญชีมากแล้วครับที่ก๊อฟมีอยู่เพราะว่ามันต้องแบบว่ามีบัญชีส่วนตัวบัญชีเน็ตหรืออะไรเงี้ยที่เราต้องบริหารอะไรเงี้ยครับก็
บัญชีเพื่ออนาคตของเราอะค่ะสามบัญชีมี
บัญชีเพื่อไหมเก็บเงินแต่งงานอะไร
ยังคะบัญชีเพื่ออนาคตของเรา
ตัวเองไม่อะครับ
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีมีไหมคะขวัญ
ไม่ก็พี่ก๊อฟก็คือตอนนี้ไม่ได้มีแค่ขวัญคนเดียวอะค่ะตอนนี้เราก็คุยกันว่าคือเราโตถึงขั้นโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้วก้าวมามากกว่าตอนเด็กๆแล้วคือมันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองอะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมองย้อนกลับไปถึงต้นน้ำก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราใช่ไหมอย่างตอนนี้พี่ก๊อฟก็ดูแลทั้งทั้งคุณพ่อคุณแม่ทำกิจการทำธุรกิจด้วยแล้วก็ไหนจะต้องดูแลทั้งเรื่องธุรกิจต่างๆแล้วก็คือเรามี ภาวะหลายอย่างที่เราต้องดูแลที่ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวขวัญคนเดียวอะค่ะ
อืมใช่
คืออย่างพี่ก๊อฟดูแลทั้งตัวขวัญด้วยคุณแม่ด้วยของขวัญแล้วก็ทั้งฝั่งพี่ก๊อฟด้วยอะไร
จริงๆผมก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน <laughs> ผมต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนถึงจะดูแลน้องได้ครับอืม
กะว่าจะได้สักสิบกี่สิบล้านคะแล้วไปขอ
ก็ก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ถ้า
ขอตลอด
ถ้าอุดหนุนของดีๆแบบเนสนะครับมันก็
เนสครับ
ก็ดีครับ
ขวัญคิดสินสอดแพงไหมลูก
วางวางวางไว้เท่าไหร่ล่ะคะสิบล้าน
สินสอดนะครับเอ่อขอเชิญถามถามคุณแม่เลยครับ
เออสินสอดเท่าไหร่ดีคะ
เรียกแพงไหมครับขวาน
เรียกแพงไหมคะ
สินสอดแพงไหมคะลูก
นี่นี่เป็นการแบบสัญญาต่อหน้าทีวีนะครับว่าเท่าไหร่
เออ เรียกแพงไหม
เรียกแพงไหมคะ
พี่อย่าดิ
อะไร
เต็มที่ไปเลยขวัญ
ค่ะ ค่ะ
เต็มที่ไปเลยอัดไว้แล้ว
ไม่ก็แล้วแต่พี่กอฟว่าจะเห็นคุณค่าหนูยังไง
คือคือคุณค่าของหนูอ่ะ
ตายก๊อฟตายกัน
ตาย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 เอาดิเอาดิเออเอาดิ
ตายกัน
บอกแล้วอย่าให้หนูพูด
คุณค่าของหนูเนี่ยมันเทียบกับเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เงิน
ไอพี่ก๊อฟก็เริ่มเก็บเงินเพื่ออนาคต
ก็ อย่างที่บอกว่าก็คือก็ว่าทำเพื่ออนาคตทั้งตัวก๊อฟเองก็คืออยากดูแลแบบทั้งตัวครอบครัวเราเองตัวเราเองแล้วก็น้องแล้วก็ครอบครัวน้องให้ได้อย่างเงี้ยเวลาการที่เราจะใช้ชีวิตคู่ไปในอนาคตให้ยาวๆอ่ะมันไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ย อยากแต่งงานแล้วแต่งเลย ซื้อแหวนใส่อะไรเงี้ยแต่ก็มองไกลไกลกว่านั้นว่าแบบว่าเราอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับในฐานะที่ เราเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องแบบต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคตเหมือนพ่อของเราอะครับอืม
เห็นว่าล่าสุดไปวันเกิดคุณแม่มาให้ของขวัญอะไร
ครับ ก๊อฟก๊อฟ
ก๊อฟก๊อฟ
ก๊อฟอะฮะ
คุณแม่แม่น้องขวัญ
อ๋อ คือจริงๆตอนแรกอะก๊อฟก็ไม่ได้ส่ง message ไปหาแม่อะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่ากะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็ตอนกลางคืนตอนกลางคืนก็แวะไปเอาเอาเค้กเอาของขวัญไปให้อะไรเงี้ยครับผม
นิ่งนิ่งอะนิ่ง
ของขวัญนี่เป็นอะไรคะ
เห็นว่าจัดของขวัญชุดใหญ่เหมือนกันนะคะ
ออกได้ปะ
บอกได้ไหม
บอกได
ก็เออเป็นกระเป๋าที่มีใบเดียวในโลกแต่มีเพิ่มอีกใบเพราะคุณแม่อยาก
้
<laughs> คุณแม่ชอบ
คือคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่บอกว่าอยากได้บ้างอะไรแต่แม่มีบัฟบอกว่าขอใหญ่กว่า
เออเราก็จัดให้
แสดงว่าก๊อฟก็ลงมือทำให้เองเหมือนกัน
ครับผมก็ก็สั่งสั่งตัดให้ครับผมอืม
อื ม
ตอนนี้ก็เป็นสองใบในโลกอะเนาะ
น้อยใจไหมขวัญมีจาก
ฝันก็แบบว่าทำไมอะตัวเอง
ไม่แต่หนูกำลัง
ไม่เป็นไรมันก็ถือว่าหนึ่งใบอะครับ
เออ
คุณแม่กับหนูก็ถือว่าหนึ่ง
ตอนแรกเป็นใบเดียวในโลกแล้วเป็นสองใบละ
อืมใหญ่กว่าด้วย
แต่ถ้าแต่ถ้าหนึ่งเดียวในโลกเรื่องนวัตกรรมนี่เนสนะครับ
ว้าย
คุณคุณแม่คุณแม่ถูกใจคุณแม่คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ถูกใจไหมคะของขวัญที่กอบให้
คุณแม่คุณแม่เห็นแล้วว่าไงบ้าง คุณแม่ว่าไง
วันนี้เอาเรื่องเน็ตก่อนดีกว่า ก็อยากถามด้วย
เออนิดนึงพี่กอล์ฟคุณแม่ว่าไงบ้าง
เออแม่ถูกใจ
นี่แม่ดีใจครับแม่ดีใจครับก็ก็ แม่ก็ชอบ
โอเคไหม
ก็จะ
วันเกิดขวัญที่ผ่านมา
ค่อยๆไหม
วันเกิดขวัญนะ วันเกิดขวัญที่ผ่านมาก็
ถามกันค่อยๆเอาเก้าอี้มานั่งกันเลยดีกว่ามา
ก็ให้ของขวัญปกติครับเพราะว่าเราก็ต้อง contrast กันน้องเขาจัดใหญ่แล้วเราก็จัดเล็กๆเล็กๆแต่อบอุ่น
อืม ไม่อบอุ่นนะคะ ตอนแรกได้ผมไปสวยเลยอ่ะตอนหลังก็ผมก็ขมวดแบบว่าเปิดเม่งมาแล้วก็ลมตี
อ๋อลมตี
คือก็เป็นก็เป็นคนแบบไม่ค่อยแบบรู้เรื่องอะไรพวกเนี้ยก็ก็จองจองที่ที่กินไปแบบดูโรแมนติกเพราะคราวที่แล้วพาไปกินแบบกุ้งเต้นแบบร้านปิดอะวาเลนไทน์วาเลนไทน์ก็เลยอ่ะคราวนี้วันเกิดเป็นแบบ
ตื้อตื้อ ปิดร้านเพื่อหนูไง
โรแมนติกหน่อยก็เออขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ เออนั่นแหละร้านอาหารข้างบนที่ถนัดฟ้าอะไรเงี้ยครับแต่
แต่ขึ้นไม่เป็น
ไม่รู้ทางว่าขึ้นยังไง
สุดท้ายคนที่พาขึ้นคือก็ขวัญ
สุดท้ายคือ เหมือนแบบว่าขวัญก็ยึกยักว่า
แล้วแล้วเราก็หลง
ไปที่ไหนเนี่ยไปที่ไหนไปเนี่ยเออเออข้างบนน่ะข้างบนเซ็นทรัลเวิลด์
จอดรถผิดฝั่ง
นอกจากพาไป
ขวัญใส่ส้นสูงไป
บอกแล้วไอ้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขวัญใส่ส้นสูงไปสุดท้ายผมก็เดินกลางห้างแล้วก็ซื้อแตะเปลี่ยนอ่ะ
อืม
เพราะว่าไกลมากไม่ไหวพี่กอฟก็
เออ
ครับ
หลง
นอกจากพาไปไปเลี้ยงข้าวแล้วมีของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันพิเศษให้น้องอีกไหมคะ
ก็ก็มีครับมีเอ่อก็ก็ซื้อกระเป๋าตังค์ให้รู้สึกว่าน้อง
อุ้ยเน้นเป็นกระเป๋า
ฮะ
มีเน้นเป็นกระเป๋า
ถ้าเปิดซื้อแต่กระเป๋า
ในในกระเป๋ามีเงินด้วยฮะ
แล้วให้น่ะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าในกระเป๋าก็ก็มีเงินบ้าง
อ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่โรงงานพี่กอฟนะคะ
ไม่ใช่โรงงานเพราะว่าโรงงานตัดให้แม่อยู่ ไม่เพราะเห็นน้องใช้กระเป๋าตังค์อันเดิมแบบนานแล้วก็อยากใส่แบบเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้น้องแล้วก็ใส่เงินก้นถุงไว้เป็นแบบนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ให้แบบน้องมีธุรกิจก็ก็อยากให้น้องแบบว่า มีกระเป๋าตังค์ใบใหม่เพื่อรับเงินใหม่ๆเข้ามาอีกอะไรเงี้ยครับ
ก้นก้นถุงนี่ขนาดไหนคะก้นถุง
ก้นถุงเยอะไหมอ่ะนิดๆหน่อยๆเนี่ยเสียก๊อฟเนี่ย
นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆครับ
นิดหน่อยพี่กอฟก็เก็บเอาไว้ให้ขวัญแบบเอออันนี้เหมือนกับเป็นกำลังใจนะที่
เออ
เหมือนกับพี่เขาก็คอยให้กำลังใจเราเป็นแบ็คเราอยู่ข้างหลัง เราจะกินไม้แล้วค่ะ
ส่วน Nest นะครับซื้อได้ at Nest Shop นะครับ ไลน์ แอดครับ Nest Shop
นอกจากนอกจากเงินใส่รูปเราไปด้วยไหมคะล้อมในกระเป๋าเรา
ลูกก็ไม่อยู่ในใจขวัญอยู่แล้วครับ
โอ้
โอ้
ยก็วันนี้
นี่ก็รวมวันนี้
ก็วันนี้เชิญชวนพี่ๆอ้วกกันได้เลยครับ
เยอะแล้วเลย
เออ
หวาน
ไม่ก็วันนี้ฝากผลิตภัณฑ์เนสของพี่กอฟด้วยละกันค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้คือเรายังไม่มีขายหน้าร้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วเนี่ยติดต่อมาได้ที่
อืม
ไลน์ แอด
เปิดรับเป็นตัวแทนด้วย
แล้วก็ใช่แล้วก็ที่เฟซบุ๊กค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบบาทต่อกล่อง ขายไปป่ะก็ต้องขายป่ะพี่เก็บ
เออ
พี่กอฟชื่อ
ตังค์
ไลน์ แอดอะไรคะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไลน์ แอดชื่อ Nest Shop ครับ N E T Z แล้วก็
ให้เสถามเรื่องเขาจะ
N E T Z
ก่อน
S H O P ครับก็สามารถสั่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
เอาก็
ใช่ค่ะ
พี่เสมีเรื่องจะถาม
อ่า
หลายคนมองว่าแบบเป็นคู่รักบุญทุ่มที่แบบซื้อของให้กันสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
เวลาสายเปย์อะไรอย่าง
ทุ่มไหมทุ่มไหม
พี่
งี้
ทุ่มไหม
ผมก็ไม่เปย์ผมไม่มีตังค์แล้วผมต้องเอาตังค์ไปลงธุรกิจ ไม่คือคือที่หลายๆคนเห็นน่ะข่าวออกไปว่ากระเป๋าใบเดียวในโลกคือมันเป็นโรงงานคุณพ่อกอฟ
อืม
อะไรเงี้ยส่วนบางอย่างอ่ะเราซื้อให้เรา
ไม่แต่ถึงว่า
ซื้อนานๆทีนะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นบุญทุ่มหรือว่าจะทุ่มไม่ทุ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกอะไรคือขวัญอยากให้ทุกคนลองคิดกลับกันว่าถ้าเกิดเรารู้สึกรักใครหรือว่าดีกับใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องการให้คนคนนั้นมีความสุขอยากให้คนนั้นใช้ของที่เขาชอบอยากให้คนคนนั้นใช้แต่ของดีๆมันเป็นมันไม่ได้เป็นวัตถุค่ะแต่ว่ามันกลับเปลี่ยนไปเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่า
ถ้ามีก็ให้ถ้าไม่มีก็ไม่ให้
พอแล้วหนูจบแล้วไง
แชร์กันแชร์แชร์กัน แค่หลัวเราหลัว
เดี๋ยวไว้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะมีไปเที่ยวไหนกันอีกไหมฮะสองคน
ตอนนี้อะครับ เอ่อ
ให้พี่กอล์ฟพาทำธุรกิจก่อนค่ะ
เอ่อทำงานก่อนไหม
ใช
เราเพิ่ง่ไปภูเก็ตมาเนาะ
อ่า
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ทำงานขายของกันไปครับ
ช่วงนี้ก็ลุยงานไปก่อน อืม
ใช่ก็ฝากด้วยเพราะว่า
เน็ต
อย่างอันนี้พี่ก๊อฟตั้งใจมากอย่างที่ขวัญบอกอะค่ะขวัญเรียนรู้จากการ import export ได้ก็มาจากพี่ก๊อฟอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่ขวัญเลือกมาที่ดีที่สุดแล้วขวัญก็มั่นใจว่าเอ่อ product อันนี้ที่พี่ก๊อฟเลือกมาเนี่ยเหมือนเป็นครูของขวัญด้วยแล้วก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นนวัตกรรมพี่ก๊อฟเอาอีกแล้ว
มันจะพุ่งออกมาไหม
ไม่ใช่พูดได้ไงครับเขาก็แค่เนี่ยมี
แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของพี่ก๊อฟก็คือเป็นไม่ทำงานเลยอ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งของพี่ก๊อฟก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่คือไม่ใช่ cosmetic อย่างเดียวแต่ว่าเขาเป็นการรวม cosmetic กับ skincare เข้าด้วยกันซึ่งอย่างปกติทั่วไปตามท้องตลาดนะคะเขาจะมีแค่
กับสกินแคร์เขาด้วยกัน
sunlight ใช่ไหมคะแต่ว่า
อันนี้เป็น blue light
ไม่มีครีมกันแดดที่กัน blue light ซึ่งผลของการเอ่อผลของ blue light เนี่ยคือมันลงไปลึกทำลายชั้นผิวได้ได้หนักกว่าแล้วก็มากกว่าซึ่งเราก็ต้องควรจะปกป้อง
อืมน่ากลัวกว่าแสงอาทิตย์อีกครับอืม
เราป้องกัน
โอเค
นี่ตัวแทนจำหน่ายเบอร์หนึ่ง
นี่บอกว่าพี่ก๊อฟไม่ทำงาน
เออขวัญ
อ่ากล้องนี้นะคะ
เวลาไม่พอ
คุณหนักจะตายอยู่แล้ว
กล้องนี้นะคะ
ไม่ได้ยินโทษอีผล
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสาม อ่ะขวัญน้องขวัญมองกล้องหน่อยลูกหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
กล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้ต่อนะขวัญกอล์ฟกล้องนี้นะกล้องนี้นะ ขอบคุณมากค่ะ
ขวัญขวัญ